สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวสลามจากกาวหนึ่งช้อน วันนี้เราใช้กาวแค่หนึ่งช้อนนะคะ ฟูมาก
มันบอกจับเป็นมันอย่างนี้
ใช้ออปตันทำนะคะ น้ำยาล้างตาออปตัน ถ้าใครอยากให้สอนทำก็บอกได้นะคะ คอมเมนต์ เยอะด้วยนะ จิ้มฟินมาก แบบมันฟูๆนะ อันนี้ก็แผ่ให้บางนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้นะคะ บ๊ายบาย และอย่าลืมกดติดตามและกดถูกใจด้วยนะ อุ้ย คลิปนี้ไม่ยาวนะคะ บ๊ายบาย สลาม